รายการนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน
很多看来理所当然的情感，其实并不纯粹。比方乡愁、
ขาสิครับช่อง K9 Win นะครับวันนี้เราอยู่ที่
亲情。虽然读过许多对他的 描述，
PG Slot ครับก็ห้องนี้บอกเลยคูณดีบวกไวครับเกมเยอะครับเกม
但我找不到属于他的声音，他就像不存在一样。
ภาพ 3D นะสวยๆเยอะมากมายนะครับนะก็คูณพันเท่า คูณ 30,000 เท่านะ คูณแสนเท่าสามารถคลิกมาลองได้เลยนะวันนี้เราจะไปจัดไอ้นี่ดีกว่าครับ Candy Burst ครับนี่เกมนี้เลยฮะสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาลองนะครับ เป็นยังไงเล่นยังไงไปดูกันนะครับ โอเคมีเงินอยู่ 17,000นะ วันนี้นะ เราก็จัด ตาละ200ก็ได้250ตาก็ประมาณ10,000นะป่ะ ลงทุน10,000นะออกดีเปล่าจะมี 17,000นะ สนใจสามารถคลิกมาลองได้นะครับเกมน่ารักนี่นะสีเป็นพาสเทลเลยนะฮะ ขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อยหนักๆหน่อย scatter มาไหม scatter มาไหม scatter scatter มาหน่อย โอ้โหเหี้ย หลอกให้ดีใจแล้ว หนักๆหน่อยหนักๆหน่อย หนักๆหน่อย หนักๆหน่อย scatter ไม่มาเลยวะ จะรวยไปอีกจะรวยไปอีก โอ้ scatter ไปแค่2ตัวเอง ยังขาดทุนอยู่นะนิดนึง หลักพัน กำลังจะผ่านครึ่งทางแรกนะ scatter แม่งก็เฉียวไปเฉียวมาอยู่นั่นนะ โอ้ย ขอหนักๆหน่อยสิ หนักๆช่วยพ่อด้วยลูก หนักๆหน่อย จะ scatter ก็ไม่ scatter นะแม่ง โอ้ย โยนตาซ้ายวะ ห้องนี้ไม่เคยได้ scatter เลยไม่เคยแตกหนักๆเลยนะแต่มันมีโอกาสแตกอยู่นะแต่จังหวะไม่ได้นะ โอ้มันยากจริงเว้ย มาไหมสักตัวหนึ่งอะ ไม่มีมั้ง scatter โอ้แม่งยากจริง10 ตาสุดท้ายฮะเอ้ย โดนไป 3-4 พันแล้วว่ะ หาแม่งเซ็งอะ แม่ง โอ้ย7 ตาสุดท้าย โอ้ย เอาเว้ยลูกอมมา โอ้ยได้น้อยเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย3 ตาสุดท้ายแล้ว เอาเว้ย scatter 2 ตัวแล้วมีลุ้นไม่ลุ้น scatter มา scatter มาลูกพ่อ scatter เอ้ยยึดไป3 ตัวมาไหม มาไหม มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีก มาเอง scatter เอาเหี้ยตอนนี้ได้เยอะเลยไหม อ่ะไอ้เจ็ดโดตาสุดท้ายพอดีเลยขอหนักๆนะขอเงินหมื่น อ่ะ ภาพก็ให้ โอ้โหเหี้ยเกลือ2 ตาแล้วว่ะโอ้โหเกลือ3 ตาแล้วว่ะเกลือ4 ตาแล้วว่ะ โถ่คูณ2อยากจะร้องไห้เหลือเกินโอ้โหออกอย่างนี้ โอ้โห ทำไมออกอย่างนี้แล้ว ไม่ออกอย่างนี้แล้วครับ ฮะ ออกให้ดีหน่อยครับ ออกให้ดีหน่อยครับ เออโถเอ้ย โถเอ้ย เออโถเอ้ยออกอย่างนี้ รางวัลหมื่นไม่มาแล้วเนี่ย เอาเว้ยลุ้นหน่อยเว้ยดูในตานี้มีลูกอมหน่อยวะ หนัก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 ขอหนักหนัก ไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่ถึงหมื่นว่ะ รางวัลแม่งน้อยเหลือเกิน ก็ยังบวกยังดีกว่าเสียอ่ะ <laughs> ก็ยังดีกว่าเสียนะ วันนี้ Candy Burst ขออีกตานึงไม่เสีย200นะได้มา 2,000 หรือเปล่าเอาเข้ามา 17,000 อ่ะ โอเควันนี้ก็บวกไป 2,000 นะ ก็ยังดีกว่าเสียนะครับใครสนใจสามารถคลิกเข้ามาลองได้นะก็บวกดีอยู่นะครับนะถือว่าเกมห้องนี้บวกค่อนข้างดีครับส่วนใหญ่นะครับก็ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ
เว็บนี้ K9 Win K9 Win เว็บนี้มาตรฐานบริการปลอดภัย เว็บนี้ K9 Win K9 Win ชวนเพื่อนๆน้องๆเข้ามาลองดูไหม เล่นเลย K9 Win ที่ K9 Win K9 Win กีฬาสล็อตหวยเล่นจริงได้จริง Get Money เล่นเลย K9 Win ที่ K9 Win K9 Win รวดเร็วปลอดภัยพร้อมให้คุณช่วงชิง Get Money.